สำบายดีพี่น้องสำบายดี มือหนึ่งถือกล่อง <laughs> อิสานพลัดถิ่น Channel พี่น้องพ่อพี่พ่อน้องเนาะนี่คือบึงหนองบอน เก็บภาพบรรยากาศบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกัน หลายผู้หลายคนเชื่อเลยว่าบ่เคยมาพี่น้องเนาะบรรย สระน้ำใหญ่กว้างขวางพี่น้อง สุดยอดเลยทีเดียวว่างๆมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อิสานพลัดถิ่น Channel แนะนำให้พี่ให้น้องเฮา มาสวนหลวงก็ได้พี่น้องเขาสวนหลวงรอเก่ามาทางพาราไดเข้าประตูห้าจอดรถแล้วย่างเลี้ยวซ้ายมาทางนี่แหละข้างหัวบึงหนองบอนประตูเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้ว เดี๋ยวผมสิซูมเบิ่งนี่ประตูใหม่ เข้ามาหม้องนี้พี่น้อง เข้ามาได้เลยทีเดียวครับบึงหนองบอนหรือสวนนกเนาะพี่น้องเนาะ เกาะกลางครับสุดหม้องนั้นเพราะว่าน้ำมันสิสองฝั่งฝั่งพูนพี่น้องไกลๆมันอีกฝั่งหนึ่งนี่คือเกาะกลาง มาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งพักผ่อนปูเปนอน อืมปูสาดปูเสื่อนอนเบิดมื้อก็ได้พี่น้องเอาข้าวเอาน้ำมานั่งกินกัน ห้ามพี่น้องอย่างเดียวพวกแอลกอฮอล์ต่างๆของผิดกฎหมายต่างๆหม้องนี้เป็นหม้องที่ ทีมชาติแม่นบ่เพิ่นมาฝึก พายเรือมีหลายรูปแบบเลยทีเดียวเนาะเพื่อสุขภาพเพื่อได้ความแข็งแรงมาต่อไปเนาะ ไปสู่กับชาวต่างชาติต่อไป บึงหนองบอนครับเป็นศูนย์รวมกีฬาต่างๆมาให้อาหารปลาก็ได้พี่น้องปลาอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิซูมเบิ่งพอดีน้องเพิ่นให้พอดีเนาะ พู้นน่ะปลาพี่น้อง ปลาดุกเผือกหลายๆเด้ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ พู้นน่ะ อันนี้คือปลาดุกเผือก ปลาดุกเผือก ปลานี่หลายคักพี่น้องปลาบึกใหญ่ก็มี <laughs> มีแต่ตัวงามเด้นี่เนาะ เอาไปเลี้ยงซะบ่เหรอพู้นน่ะ ปลาดุกเผือกพี่น้อง มาพี่น้องว่างๆก็ได้เนาะมาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจไม่เซลฟี่ส่วนพี่ส่วนน้องพาครอบครัวมากันแล้วกันพี่น้องเนาะ บึงหนองบอนครับบึงหนองบอน ไปสวนเพิ่นสิปิดแล้วบาดนี้สิกลับได้บาดนี้พี่น้อง กลับทางสวนหลวงรอเก้าคือเก่าบัดต่อไปเนาะทางเข้ามา เดี๋ยวก็เว้นจะมากันใหม่มื้อหลังจังมากันใหม่พี่น้อง มาพักผ่อนหย่อนใจมาออกกำลังกายสละเพิ่นว่าเนาะ เออ มี กีฬาให้เล่นหลายอย่างหลายชนิด นอกจากปั่นจักรยานแล้วมาแล่นออกกำลังกายพายเรือสละเพิ่นว่า ว่าผมสิพาย่างกลับกลับประตูทางเก่าทางสวนหลวงรอเก่าพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิปิดประตูแล้ว นี่ย่างมาฮอดนี่ย่างมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะประตูทางออก ข้ามฝั่งไปทางสวนหลวงรอเก้าวันต่อไปเนาะนี่คือ สวนหลวงรอเก้ากรุงเทพพระมหานครครับพี่น้อง นี่ประตูเฮ็ดแล้วใหม่วันต่อไปเนาะ ทางปั่นจักรยานทางแลนพี่น้อง พี่น้องปองไปเฮาเมื่อหลังก็สิมาเต็มรูปแบบห่วย อันนี้พี่น้องร่วมโลกพี่น้องอันนี้ก็มาออกกำลังกายน้ำเก่านี่ก็ได้เห็นบ่นี่ สองตัวสามตัวนี่ ตัวล่ำตัวรวยตัวนี้พี่น้อง ตัวเงินตัวทองมาต่อไป เอา หมอหนึ่งกำลังลุกโผล่ลุกโผล่ออกจากท่อมาบาดนี้เอาพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เลยบาดนี้ หวิหวิหวิพี่น้อง
ตัวเล็กเนาะ
ตัวล่ำตัวรวย <laughs> ตบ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 อ่าอ่าอ่านี่นี่ประตูสวนหลวงรอเก่าไปแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้องยังแล่นออกกำลังกายกันอยู่วันต่อไปเนาะ เส้นทางที่ผมแล่นประจำเส้นนี้ล่ะพี่น้องต่อไปแล่นมานี่ก็สิแล่นเข้าพุ่นละ ไปบึงหนองบอนไปแล่นทางพุ่นต่อพี่น้องส้มบรรยากาศดีๆ นี่ ทางนี้ง่ายพี่น้อง จากนี้ไปประมาณสี่ร้อยเมตรก็ฮอดประตู ประตูประตูห้า เข้ามาจากศรีนครินทร์พาราไดซ์วันต่อไปเนาะพี่น้อง ง่ายเดี๋ยวผมจะพาย่างไปเก็บภาพไปเรื่อยๆคือประตูนี่หลังออกมานี่นี่คือประตูสวนหลวงรอเก่าครับสะพานบึงหนองบอนที่ผมพาไปมาเมื่อกี้พี่น้อง กลับได้บาทนี่ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้ววันต่อไป นี่ฮอดหัวโค้งแล้ววันต่อไป สี่ร้อยเมตรพี่น้อง ย่างไปฮอดซุ้มประตูห้า ใกล้ๆหน้าเขามงกตวันต่อไปเนาะ นี่ พี่น้องกำลังแล่น <laughs> ผมแล่นแล้วล่ะ มื้อนี้เก็บภาพเก็บรูปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะผู้ใดที่บ่เคยมาวันต่อไป พี่น้องประตูห้า สังเกต มีต้นไม้ต้นตาลต้นมะพร้าวแม่นบ่ ต้นปาล์มต่างๆอันนี้ประตูห้าพี่น้อง เข้ามาทางพาราไดซ์หรือศรีนครินทร์ครับ พุ่น ตรงออกพุ่นพาราไดซ์ศรีนครินทร์หนึ่งกิโล นี่คือประตูห้าพี่น้อง ที่ผมเข้าประจำเขามงกตนี่มองลานจอดรถพี่น้องจอดแล้วก็ ย่างมานี่พี่น้อง ย่างมานี่ตรงไปนี่ สี่ห้าร้อยเมตรพี่น้องเข้าประตู เฮ็ดใหม่ สวนหลวงบึงหนองบอนพี่น้องเด้อ เพื่อได้อยากมากครับหลังจากพักผ่อนหย่อนใจในสวนหลวงรอเก้าแล้ว กะไปบึงหนองบอนได้พี่น้องบึงบักใหญ่ต้นไม้ก็ใหญ่บักวาก็น้อยใหญ่พี่น้อง เฮ้อเฮ้อ อาจวด